นาทีที่ 40 เมืองทองก็งานเข้านรากรเปิดไปให้แดนเลยไม่พลาดเป้าผ่านตัวสมพรยศกดยิงประตูทีมเก่าตีเสมอทันใดและวิ่งดีใจสไลด์เข่า สวัสดีครับไม่ได้โม้ผม JOE ICEBERG และนี่คือเต็มข้อฟุตบอลแร็พกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของราชันมังกรราชบุรี FC คิกออฟเริ่มเกมมาก็ดราม่าแต่หัววันเป็นปวีร์ ตัณฑะเตมีย์ไปถีบเขาซะอย่างนั้นกรรมการแจกเหลืองและให้จุดโทษไปโดยพลันไปเล่นป๊อปสังหารยิงตรงกลางไปเลยละกัน นาที 26 ฟรีคิกของราชบุรีสตีเฟนลองจิวก็ขอคิวจังหวะนี้ปัดฟรีคิกโค้งคมไปชนเสาพอดิบดีที่เสมอยังไม่ได้น่าเสียดายทันราชบุรี นาที 33 เป็นเดเลชลีลาเจกับมิสเยฟหมุน 360 องศาลากตอนแล้วเปิดให้กับลองจิวสปีดมาแล้วก็ซัดไปติดเซฟยังไม่ได้นำพา นาทีที่ 40 เมืองทองก็งานเข้านรากรเปิดไปให้แดนเลยไม่พลาดเป้าผ่านตัวสมพรยศกดยิงประตูทีมเก่าตีเสมอทันใดและวิ่งดีใจสไลด์เข่า นาที 63 จากริมสนามฝั่งขวาฟรีคิกของเมืองทองวีระเทพได้เปิดหาบอลลอยมาเสาไกลชนเสาไปเต็มๆแต่กำพลจะปัดแต่จวนลงไปจากจังหวะที่ออกมา นาที 79 เจสซี่จะให้ก๊อฟอดิศักดิ์จ่ายคืนให้เจสซี่เปิดให้ป๊อปโขกย้อนไปเสาแรกกลายเป็นประตูปิดจ็อบ 2-1 ทันทีราชบุรีโดนหมัดน็อก